สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคม ปี 2568 การงานการเงินของท่านราบรื่นและลื่นไหลดีหรือไม่มีอุปสรรคไหมมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะแล้วความรักเป็นยังไงบ้างสุขภาพต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะเกิดงานใหม่ๆได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่และที่สำคัญนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม งานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง งานจะทำให้คนจับจ้องและพูดถึงท่านเพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าเป็นยูทูบเบอร์ ยอดวิวยอดผู้ติดตามก็จะเพิ่มขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมนะคะได้ คือ ที่สำคัญท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวไวไหวพริบดีนะคะเจ้าโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานเพิ่มขึ้นโอกาสใหม่ๆด้านการงานก็จะเข้ามาไม่มีใครฉุดท่านอยู่แล้วล่ะด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่างานจะมีอุปสรรคมีเรื่องให้ท่านต้องอึดอัดใจอยู่บ้างเป็นบางช่วงบางเวลานะคะแต่โดยภาพรวมแล้วงานของท่านถือว่าโดดเด่นพอสมควรค่ะเรื่องอึดอัดเรื่องที่ท่านนะคะไม่อยากจะยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องมันก็จะมีมาให้ท่านได้สัมผัสแต่ท่านก็จะรู้แหละว่าท่านจะต้องทำยังไงต้องปรับตัวยังไงนะคะ ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดปรับตัวเก่งเป็นคนที่ซื่อตรงขยันนะคะ มีน้ำอดน้ำทนมีความพยายามสูงส่งผลให้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามต่อให้งานของท่านเข้ามาเพิ่มมากขึ้นและเป็นงานที่ท่านไม่อยากทำพอท่านลงมือทำงาน ก็เป็นสิ่งที่ท่านนั้น เต็มที่เลยล่ะนะคะและจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานทุกครั้ง งานหนักไหมเหนื่อยไหมงานหนักและงานเหนื่อยนะคะมีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้น บางท่านก็กำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างมายั่วยุให้ท่านนะคะ อยากจะลาออกจากงาน หรือไม่ก็อยากจะหางานใหม่ อยากจะเปลี่ยนงาน ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติให้มากๆสำหรับบางท่านนะ เพราะว่าบางท่านจะมีอารมณ์นี้เข้ามาร่วมด้วย แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ครึ่งเดือนแรกนี้ถึงแม้ว่าท่านจะเหนื่อย ก็ถือว่า ท่านนะคะจัดการกับงานได้ดี จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดี ฉะนั้นขอเตือนนะคะว่าให้ท่านนั้นตั้งสตินะคะ ถ้ามีอะไรที่ท่านไม่ชอบใจหรือว่าไม่พอใจ หรือมีเรื่องตกอกตกใจ แบบไม่ทันตั้งตัวยังไงก็ตั้งสติให้ไวค่ะ เพราะด้วยความเก่งความขยันของท่านไม่มีใครนะคะ ทำงานสู้ท่านได้อยู่แล้ว งานในความรับผิดชอบท่านก็ถือว่าจัดการได้ดีผลงานออกมาดีโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจ มีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้วย แต่ให้ระวังความคิดของตัวเองในบางช่วงภายใน2 สัปดาห์นี้หรือว่าครึ่งเดือนแรกนี้ก็จะมีอยู่บ้างบางวันที่ท่านมีความรู้สึกว่าอึดอัดลำบากใจ อยากจะลาออกจากงานอยากจะเปลี่ยนงาน ถ้าอารมณ์นี้เข้ามาให้ท่านพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องคิดมากทำให้เต็มที่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ ที่ต้องพูดเช่นนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรืออาชีพอะไรก็ตาม ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ แต่สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือว่าในความเหนื่อยยากลำบากนะคะ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น งานให้โชคให้ลาภงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง ได้รับโอกาสดีๆ บางท่านได้โปรเจกต์ใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ด้วยนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของชาว ราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ เป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ และที่สำคัญนะคะ บางท่านถ้าพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีผลกำไรจากการลงทุนสำหรับนักลงทุน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้พยายามปรับเปลี่ยนการขายนิดนึงนะคะ พยายาม จัดโปรโมชั่น ข้อดีท่านใดที่ทำงานสาย dark สายเทาทำงานกลางคืนภาคกลางคืนนะคะ งานบริการต่างๆ ก็ถือว่างานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์นะ ชาวราศีสิงห์ให้อาศัยช่วงจังหวะนี้นะคะ ขอความช่วยเหลือไม่ว่าท่านจะติดขัดมีปัญหาเรื่องใดก็ตามทั้งเรื่องการงานและการเงิน และข้อดีนะคะ เป็นช่วงที่ท่านนั้น จะ มีการจบจากปัญหาแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ ถ้าท่านตั้งใจที่จะแก้ไขในช่วงนี้ท่านจะแก้ได้นะคะฉะนั้นถ้าท่านใดที่มีปัญหาด้านการเงินในทุกรูปแบบให้ท่านนำมาแก้ในช่วงนี้นะท่านจะแก้ไขได้ท่านจะมีทางแก้ทางออกบางเรื่องถึงแม้ว่าจะไม่จบลงแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านดีกว่าเดิมสำหรับปัญหานั้นๆ ท่านเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนั่นก็หมายความว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองยังไงก็อยากให้ท่านระมัดระวังเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่นให้มีสติในการช่วยเหลือผู้อื่นนิดนึงนะคะด้านค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเงินเข้ามาดีแต่ว่ารายจ่ายก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวท่านเองท่านเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง ถ้าที่ผ่านมาท่านตั้งใจเอาไว้ว่า จะซื้ออะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นอุปกรณ์การทำงาน หรือว่าเสื้อผ้าอยากจะไปเที่ยวอะไรนะคะท่านจะได้ไปท่านจะได้ซื้อนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ท่านมีสติในการใช้เงินเพราะท่านมีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว นะคะหมดเงินไปกับการ เดินทางท่องเที่ยวพาครอบครัวไปนั่นมานี่หรือว่าทานอาหารนอกบ้านนะคะเป็นช่วงที่มีเงินหมุนได้คล่องมือแต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอค่ะขาดเงิน นะคะ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงิน ในช่วงระยะเวลานี้แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้แน่นอนค่ะเหมาะแก่การแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะผ่อนผันหนี้สินขอความช่วยเหลือได้ทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์มีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเองเพราะจะมีคนเข้ามานะคะอาจจะมาจากทางไกล หรือว่าได้พบเจอกันระหว่างเดินทางทำงานติดต่องานเพราะเป็นช่วงที่ท่านจะมีการ ติดต่อพบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนั่นเองนะคะด้าน สำหรับท่านใดที่ โสดถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาถ้าท่านเปิดใจยังไงก็ดูให้ดีๆนะคะระวังจะเจอกับคนที่ มีเบื้องหลัง มีคนคุยมีคู่แต่เขาไม่บอกท่านสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้ช่วยเหลือคู่ครองไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ที่สำคัญมีคนพยายามที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างท่านกับคู่ครองยังไงก็รักเดียวใจเดียวนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทำอย่าทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมจรรยาบรรณอันดีนะคะให้ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองคนรักนะด้านสุขภาพมีดวงป่วยไข้ไม่สบายให้ท่านระมัดระวังอาการโรคเจ็บไข้ได้ป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ฉะนั้นท่านจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าประมาทสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะข้าขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ